ครับผมสวัสดีสุขุสุคนกับบ่าวอุ้มกฤษมณีซับฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ ก็ยามเย็นนะครับก็ พูดคุยกับ FC นะครับมาดูความเคลื่อนไหวของลูกกบนะครับเนาะ นะครับ ท่านใดสนใจอยาก มีรายได้อยากหาความรู้นะครับ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับ เนาะ กับบรรยากาศยามเย็นครับ อันนี้ ก็อยู่กับบ่อลูกกบนะครับ บ่อลูกกบเยอะแยะเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube กฤษมณีฟาร์มด้วยเด้อนะครับเนาะ ก็จะมี อะไรดีๆให้ดูนะครับเกี่ยวกับ ความรู้ เกี่ยวกับการหากินนะครับเนาะ ใครสนใจนะครับเนาะก็ เชิญมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ inbox สอบถามพูดคุยได้ นะครับใครสนใจ นะครับ หรือใครอยากมีอาชีพเสริม หรืออยากลองทำนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับสอบถามได้ นะครับสนับสนุนคนทำมาหากินนะครับบ่าวอุ้มเด้อครับเนาะกฤษมณีซับฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ นะครับก็อยู่ที่ฮอกกองนะครับอำเภอโนนไทยนะครับเนาะตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทยจังหวัดโคราชเราเนี่ยแหละ โอเคครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ พาชมลูกกบนะครับเนาะ ของบ่าวอุ้มฟาร์มกฤษมณีทรัพย์ฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ นะครับ ก็พามาดูกันนะครับเนาะ ก็ความคืบหน้าเป็นยังไงนะครับ ก็นี่แหละครับผม ความประสบความสำเร็จนะครับของบ่าวอุ้มกฤษมณีทรัพย์ฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับ ก็ เราสามารถทำเป็นครบวงจรได้สำหรับกบนะครับเนาะ ตั้งแต่เพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยันมาเพาะลูกนะครับ ขายไซโลนะครับ ครบวงจรนะครับ เนาะยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอุ้มเด้อกฤษมณีทรัพย์ฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันเรื่อยมานะครับ วันนี้อากาศ ครึ้มๆอากาศดีๆนะครับ ก็ ถ่ายมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เนาะ ก็ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ที่ยังไม่ออกเป็นขานะครับเหลืออีกเยอะ ครับอันนี้แยกทุกวันนะครับ แยกทุกวัน นะครับ แยกทุกวัน เพราะว่าถ้าเราไม่แยกมันก็จะเกิดการสูญเสีย นะครับ มันก็จะกัดกันนะครับ เนาะ ต้องหมั่นดูแลเป็นพิเศษครับผมช่วงนี้ โอเคครับฝากไว้นะครับเนาะกับกฤษมณีฟาร์มบ่าวอุ้มกฤษมณีฟาร์มอุ้มฟาร์มนะครับเนาะ นะครับท่านใดที่สนใจอยากมีอาชีพเสริม หรืออยาก นำไปเลี้ยงนำไปขาย นะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ